สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ใน map ที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดสร้างบ้านหลบเจ้าตัวละคร The Amazing Digital Circus กันนะ
ยังไม่ทันจะสร้างเลยตามมากันใหญ่แล้ว
โอ้ยมันตามมาแล้วยังไม่ได้สร้างเลยท่าทางจะไม่รอดนะเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยเนาะเราก็จะเริ่มจากการซื้อบล็อกกันกันค่ะเราเล่นมาได้สักพักก็แหละเรามีเงินพอจะซื้อพวกอุปกรณ์นะคะแล้วก็พวกสิ่งปลูกสร้างแล้วก็ของตกแต่งประดับภายในบ้านนะคะซึ่งมันก็จะเป็นธีมของ The Amazing Digital Circus นะเอาล่ะได้เวลาแล้วไอ้เจ้านามธรรม <laughs> ไอ้เจ้าปลาดาว
โอ้ยแย่แล้วมันกัดพี่เคนใหญ่แล้ว
อุ้ยแถวนี้ดูนะเนี่ยหรือว่ามันโดนครอบงำอ่ะมันกลายเป็นกริดไปหมดแล้วหรือเปล่าอ่ะมันถึงได้มาโจมตีพวกเราอ่ะ
มันกำลังจะครอบงำพี่เคนด้วยนะเนี่ย
สงสัยพวกเราจะโดนกริดกลืนกินบ้างแล้วล่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการสร้างพื้นกันก่อนสร้างให้เต็มพื้นที่เลยเนาะเราจะใช้เป็นบล็อกสีชมพูแล้วกันนะคะ
ว้าวชมพูชมพู
วันนี้เราจะไม่ได้สร้างเป็นโรงละครสัตว์นะแต่ว่าจะสร้างบ้านแต่ว่าจะเป็นลายโรงละครกันค่ะ
เฮ้ยบ้านของพอนนี่เหรอ
ใช่แล้วคล้ายๆบ้านของพอมนี่นะแต่ว่าให้เราอยู่เองนะ <laughs> แบบว่าเรายังไม่เจอพอมนี่เลยเนาะเจอแต่เจ้าพวกที่เป็นตัวกริดสีดำมากกว่านะตอนนี้เราก็สร้างรั้วบ้านเสร็จแล้วค่ะเราใช้เป็นบล็อกสีเขียวคล้ายๆกับหญ้านะคะสร้างเป็นรั้วปกป้องบ้านนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้าบ้านค่ะหลังจากนั้นเราจะเพิ่มลวดลายให้กับตัวบ้านของเราค่ะนี่ไงเรียบร้อยใส่ทั้งสี่มุมละมาแล้วมันมาอีกแล้วดูดิพยายามอยากจะเข้ามาหน้าดูเลยล่ะ
ขยันจุงเบยจ้างให้เขาเข้าไม่ได้หรอกนะ
มันมีบล็อกลายลูกเต๋าด้วยนะเราจะเป็นเสาบ้านแล้วกันนะคะทำเป็นสี่มุมก็แล้วกันนะเฮ้ยน่ารักอะมันเป็นลายลูกเต๋าอะดูดิไม่เหมือนของเล่นเลยเนาะ <laughs> ก็ทั้งหมดก็สี่เสาด้วยกันนะต้องค่อยๆเล็งแล้วก็ค่อยๆวางวางให้มันเท่าๆกันล่ะอันนี้บอกตัวเองนะให้มันเท่าๆกัน <laughs> แล้วหลังจากนั้นเราก็จะใช้เป็นบล็อกสีเหลืองนะคะวางบล็อกเว้นบล็อกนะเราจะวางให้สูงนิดนึงเพราะว่าบ้านของเราเนี่ยจะเป็นชั้นเดียวนะคะแล้วก็จะมีหลังคาด้วย
ดูดิท่าทางเขาจะอยากมาอยู่ในบ้านเรากันใหญ่เลยเนี่ยกระโดดดึงๆกันใหญ่เลย
เราจะเลือกเป็นบล็อกสีเหลืองสลับกับบล็อกสีแดงแล้วกันนะโอเคตอนนี้ก็วางบล็อกสีเหลืองเสร็จแล้วค่ะแล้วก็เหลือด้านหลังด้วยเนาะ
ถ้าอย่างนั้นแน่นอนเลยเดี๋ยวเราต้องสลับด้วยสีแดงใช่ไหม
ใช่แล้วเพราะว่าโรงละครสัตว์ของพอมนี่กับของเคนเนี่ยเขาก็จะเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะคะเอาล่ะแต่ว่าเราสร้างเป็นบ้านใช่ไหมมันก็จะเท่าๆกันหน่อยนี่ไงสีเหลืองกับสีแดง
ว้าวสวยจุง
แล้วก็ตัดขอบด้วยลายลูกเต๋าเนาะเอาละค่ะสร้างกำแพงบ้านเสร็จแล้วนะต่อไปค่ะเราต้องทำทางเข้าบ้านนะคะเราจะไม่ใส่ประตูดีไหมแต่ว่าเราจะใส่เป็นลายลูกเต๋านะคะทำเป็นทางโค้งเข้าบ้านแล้วกันนะ
ให้ได้กลิ่นไอของโรงละครแล้วก็โรงละครสัตว์เขาไม่ต้องมีประตูหรอก
เห็นแต่ไกลเลยคิดว่าไม่ใช่บ้านคิดว่าโรงละครสัตว์นะ <laughs> ตรงนี้เราก็จะลบบล็อกออกไปนะคะให้บล็อกมันว่างๆไว้เนาะแล้วก็ใส่บล็อกสีฟ้าลงไปแทนนะคะจริงๆอยากได้เป็นบล็อกกระจกมากกว่านะแต่ว่าเราหาบล็อกกระจกไม่เจอนะคะ
อ๋ออ้อม
คาดว่าไม่น่าจะมีบล็อกกระจกนะ
นี่ใช้น้ำยาขัดกระจกยี่ห้ออะไรทำไมมันขุ่นมัวมัวหมองขนาดนี้
อันนี้ไม่ได้ขัดกระจกอันนี้เขาเรียกว่าทาสีกระจกไปเลย
น้ำเงินน้ำเงิน
แล้วก็ใช้บล็อกลายลูกเต๋านะคะ วางแทนกันสาดแล้วกันนะ ตกแต่งขอบหน้าต่างนะคะ แบบนี้นะระวางสักสามบล็อกนะ น่าจะพอดีแล้วแหละ โอเค วางให้รอบบ้านแล้วกันด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะคะ
สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็เหลือวางหลังคาโอ้มาแล้วมันจะมากินเขาหรือเปล่าอ่ะ
อยู่ด้วยฉันขออยู่ด้วย
อย่าเข้ามา
ฉันหิวจังเลย
นี่ไหนเป็นงูหรือเป็นหนอนหรือเป็นทากยักษ์กันแน่เนี่ยอย่างกับตัวทากเลย <laughs> ดูลูกตามันดิโอ้มันมีกี่ลูกตาเนี่ย
ตอนแรกนึกว่าลูกกระตายแมงมุมซะอีกนะเฮ้ยขนลุก
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวหลังคาเนี่ยใช้เป็นลายลูกเต๋าก็จะดีนะ มันจะได้ตัดกับลายเหลืองแดงเนี่ยข้างล่างใช่ไหมโอเคตอนนี้ก็เริ่มทำหลังคาละทำเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมแล้วก็เรียงกันแบบนี้เลยนะ
โอ้โหลายพอยเลยทีเดียว <laughs> ดูจุดๆสิ
มันจะได้ตัดสีกันยังไงล่ะ
นี่มันบ้านหมาดาเมเชียนชัดๆเลย
ไม่ใช่ <laughs> นี่มันบ้านลายลูกเต๋า เห็นปะล่ะ ดูหลังคาดิทำดูไกลๆอ่ะ มันเหมือนมีรูเลยนะ <laughs> เหมือนรังต่อหรือว่ารังแตนนี่แหละ
ดูยังไงยังไงมันก็บ้านหมาดาเมเชียนร้อยหนึ่งตัวชัดๆเลย
เฮ้ย มันไม่เหมือนซะหน่อย ดูของเขาสักก่อนตีเติมสีฟ้าลงไปหน่อยแทนหน้าต่างละกัน
ยิ่งเติมยิ่งเหมือน
<laughs> อยากได้กระจกอ่ะ อืม แต่ทำไมเขาไม่ทำกระจกมาให้เราเนาะ มันมาอีกแล้วไอ้เจ้าสีดำกริช
เอ ออย่าอย่าเข้ามานะ
ไอ้เจ้านามธรรม
น่ากลัวจุง
มันไปแล้วพี่เคน มันมาเป็นคู่อีกแล้ว เดี๋ยวเราทำปล่องไฟดีกว่าเนาะ เราขาดปล่องไฟไปได้ไงล่ะ แล้วก็ใช้สีเหลืองเนี่ยวางสลับลายกันนะ แล้วก็บนปล่องไฟนั้นสุดเนี่ย เราก็จะใช้เป็นลายลูกเต๋านะคะ วางทับลงไปอีกทีนะ
เอาอันใหญ่ๆนะไว้เตรียมต้อนรับคุณลุงซานตาคลอส
เฮ้ย ตั้งหลายอาทิตย์จะรีบไปไหน <laughs> หลังจากนั้นเราจะเริ่มตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในบ้านเลยนะคะ แล้วก็จะวางทีวีลงไปนะ ทีวีน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็เป็นเก้าอี้ของเจ้ากระต่ายเจ๊คค่ะ
อุ้ยน่ารักจุงมีตาด้วย
เจ้ากระต่ายแจ็คมันกลายเป็นเก้าอี้มาให้เรานั่งแล้วดูดิ
จะโดนมันกัดก้นไหมล่ะเนี่ย
<laughs> แล้วดูทีวีดิทำไมทีวีน่ารักจุง
นี่ทีวีเขาหลุดออกมาจากซีรีส์เลยนะเนี่ย
แล้วก็โซนตรงนี้เป็นห้องครัวดีมาก อันนี้ก็แทนเคาน์เตอร์ครัวก็แล้วกัน
โอ้โหสีจาเมกาสุดๆเลย
ถ้ามีตู้เย็นกับของกินด้วยก็จะแบบเลิศหรูมากเลยนะ เพราะว่าตอนนี้หิวมากเลยแหละระวังเป็นเคาน์เตอร์ครัวไว้ก่อนละกัน จินตนาการทิปว่ามันคือแบบเคาน์เตอร์ครัวเนาะ แล้วก็อันนี้คือคล้ายๆกับตู้เย็นก็แล้วกันนะ
โอ้โหต้องหลับตาจินตนาการกันนะ
ตู้เย็นสีขาว แล้วก็ตรงนี้ใช้บล็อกไม้กั้นไว้เป็นโต๊ะอาหารนะคะ
คล้ายๆอยู่นะได้อยู่
แล้วก็จะมีเก้าอี้ค่ะ เก้าอี้เนี่ยหน้าตามันคล้ายๆกับเออชุดของตัวตลกเลยนะ
โอ้ยนี่มันเก้าอี้พอนนี่นี่นะ
เหมือนกับเก้าอี้ลายพอนนี่เลยล่ะ
ว้าวน่านั่งจุง
แล้วก็ต้องมีสไลเดอร์ด้วยแหละ ในบ้านเนี่ยเราก็จะวางสไลเดอร์สักหนึ่งอันนะคะ
เออเอาไว้ทำอะไร
สไลเดอร์ที่ยังสไลด์ไม่ได้ แล้วก็จะมีลูกโป่งค่ะ วางลูกโป่งลงไป ลูกโป่งมันเหมือนกระถางดอกไม้เลยอะดูดิ
น่ารักดีเนาะ
แต่วางไว้หน้าบ้านด้วยนะสักสองกระถางแล้วกันเนาะ
ลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย
อันนี้อีกสองกระถางแล้วกันนะ มันเหลือนะ มันก็จะวางไว้รอบๆบ้านก็จะดีเนาะอืมตรงนี้ก็ดีนะ วางไว้ทางเข้าบ้านเลย แล้วก็ต้นไม้เราจะต้องปลูกต้นไม้ดีละกัน ปลูกกันบนนี้นี่แหละ มันจะได้กันเจ้าพวก monster Digital Circus เนี่ยไม่ให้เข้ามาได้นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยอีเจ้าปลาดาวไอ้เจ้าดาวนี่มันเข้ามาบ่อยมากเลยเนี่ยดูดิ เฮ้ยมันตามพี่เคนเข้ามาเป้าอ่ะ
โอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
<laughs>
บ้านนี้อันตรายจุง
ตอนนี้เราจะเอาชีวิตรอดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเสาแล้วกันเนาะ เราอยากได้เสาแบบเนี้ยมาอยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เอ้ยเนี่ยแหละหม่อมเมงแล้ว และตอนนี้ค่ะเราก็สร้างบ้านโรงละครสัตว์ The Amazing Digital Circus เสร็จแล้วนะ ดูสิหลังคาของเราเนี่ยทำจากลายลูกเต๋าเลยนะ
เอาว้าวว้าวสวยเวอร์
แล้วกำแพงเนี่ยก็ใช้เป็นลายโรงละครสัตว์ที่เป็นสีเหลืองสลับกับสีแดง แล้วเราก็เพิ่มเติมสีฟ้าลงไปแทนหน้าต่างด้วยนะคะ เสร็จแล้วล่ะดูดิ เป็นไง แต่ว่าไม่ใส่ประตูนะ เพราะว่าอยากให้เพื่อนเข้ามาได้ง่ายๆอะเนาะ
รวมทั้งเจ้าดาวด้วยนะเข้ามาหาเราตอนกำลังกินข้าวนะ
<laughs> นี่ยังไม่เจอพอมนี่กับเจ๊กเลยนะ
โอ้จริงด้วยยังไม่เจอเลยวันนี้อยู่ไหนกันนะ
แล้วยังไม่เจอพี่เคนด้วยล่ะ
เอาพี่เคนก็อยู่ตรงนี้ไงก็อยู่ข้างๆอ้อมมาตลอดนี่นะ
อ๋อไม่ใช่พี่เคนคนนี้นะ เขาหมายถึงว่าพี่เคนใน Digital World นะ เดี๋ยวเรามาดูรายการทีวีกันหน่อยดิ เออรู้สึกว่ายังไม่ได้จ่ายค่าไฟเลยนะ
อ้าวเฮ้ยจะดูไงเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปยืมเน็ตคนข้างบ้านก่อน <laughs> แล้วก็นี่ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ยังไม่มีของกิน แล้วก็สไลเดอร์ในบ้านไปเล่นแก้เบื่อ
พุ่งไปเลยเย้
ก็แค่ค่ะเดี๋ยวอันนี้เราก็สร้างบ้านเอาชีวิตรอดจาก The Amazing Digital Circus ด้วยแค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบแนวสร้างบ้านใน Roblox แบบนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย